สวัสดีครับ ที่นี่ก็บ้านริมน้ำที่พักที่อยุธยาเหมือนเดิมนะ วิววัดพุทธไทยสวรรค์ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ ครั้งนี้ครับผมมาเช่าห้องข้างล่างนะ คือ เพื่อนเนี่ยมารวมกันเนี่ยสามคนนะครับรวมผมเป็นสามคนเนี่ยจะสามารถที่จะเช่าห้องที่นี่ได้ในราคาที่ถูกนะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองก็มีอาหารเช้าด้วยนะ ตรงนี้คือหนึ่งเตียง แล้วก็มีเตียง อีกหนึ่งเตียงตรงนี้นะ เตียงใหญ่นอนได้อีกสองท่านนะ ใครที่จะเดินทางมาเที่ยวอยุธยาเนี่ยแล้วมาสามท่านเนี่ยสามารถที่จะจองห้องพักที่นี่ได้นะ ห้อง เอ สอง นะ อันนี้ผมลองมาจองดูนะ ผมไม่ทราบมาก่อนเลยว่าห้องนี้ นอนได้สามท่านนะฮะเจ็ดร้อยบาท ราคาเจ็ดร้อยบาทเอง ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเจ็ดร้อยบาทนะครับ เนี่ยที่พักนะ นี้นอนสองท่าน แล้วตรงนี้ก็นอนอีกท่านหนึ่งนะ แนะนำเลยนะครับที่บ้านริมน้ำมีอาหารเช้าด้วยอาหารเช้าเนี่ยก็จะง่ายๆนะเป็นข้าวต้ม เป็นขนมเป็นกาแฟเป็นโอวัลติน ขนมก็เยอะ จริงๆแล้วตอนเช้าทานนิดเดียวก็อิ่มแล้วครับ นะนี่ก็เลยขอแนะนำอีกห้องหนึ่งนะห้อง เอ สอง เพราะว่าผมเคยแนะนำห้องอีกห้องหนึ่งละด้านบนเนี่ย นอนสองท่านก็เจ็ดร้อย สามท่านก็เจ็ดร้อยมาสามคนก็สองร้อยกว่าบาทสองร้อยนิดๆเอง นะ ก็เหมือนเดิมครับก็นี่จะมีน้ำดื่ม น้ำดื่มก็สามขวดเห็นไหมฮะเนี่ยรับสามคนเลย คุ้มค่านะบ้านริมน้ำอยุธยา เบอร์โทรก็ติดไว้ให้ตรงนี้นะหรือว่าดูที่รายละเอียดคลิปนี้จะติดเบอร์โทรไว้ให้ นะแนะนำครับราคาถูก สามท่านเจ็ดร้อยบาทพร้อมอาหารเช้า